สวัสดีค่ะกะทิเดลี่ค่ะ วันนี้กะทิมีซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยมาแนะนำกันอีกแล้วล่ะค่ะ ใครเป็นแฟนของ JuJihoon โอปป้าบ้างคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ เราใกล้จะได้ดูกันแล้วนะคะ กับซีรีส์แนวการแพทย์เรื่องแรกของปี 2025 อย่างเรื่อง The Trauma Code หรือ Hero on Call หรือชื่อไทยว่าชั่วโมงโกงความตายค่ะ ซีรีส์ใหม่จาก Netflix ค่ะ ซึ่งเป็นซีรีส์แนวการแพทย์ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนสุดฮอตเลยค่ะ พร้อมให้ชมกันแล้วในวันที่ 24 มกราคม 2025 นี้ค่ะ อยากรู้ว่าเรื่องนี้สนุกยังไง มาค่ะ กะทิจะเล่าให้ฟัง ปะ เริ่มเลย The Trauma Code ชั่วโมงโกงความตาย เป็นซีรีส์แนวการแพทย์ ดราม่าที่เล่าเรื่องราวการทำงานในสถานการณ์ฉุกเฉินของทีมแพทย์ ที่ต้องโกงความตายเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยในห้องฉุกเฉินค่ะ ซึ่งเรื่อง The Trauma Code นี้นะคะ เป็นซีรีส์เกาหลีที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์เรื่องแรกจาก Netflix เลยล่ะค่ะ ซึ่งได้ปล่อยตัวออกมาอย่างเป็นทางการ แล้วก็เผยอารมณ์ครบรสทีเดียว ทั้งแอคชั่น ดราม่าและฮากระจายค่ะ พร้อมโปสเตอร์หลักออกมาสร้างความตื่นเต้น ก่อนที่จะสตรีมให้รับชมกันพร้อมกันเลยค่ะกว่า 190 ประเทศทั่วโลกในวันที่ 24 มกราคม 2025 นะคะ มาทีเดียว 8 ตอนรวดเลยค่ะ แถมยังไม่พอนะคะ มีทั้งซับไทยและพากย์ไทยอีกต่างหากค่ะ จุใจสุดๆไปเลย เรื่อง The Trauma Code นำแสดงโดย คุณ JuJihoon ที่ทุกคนรู้จักจากผลงานที่ดังมากๆอย่าง The Kingdom และ Hyena ค่ะ และยังมีนักแสดงอีกหลายคน เช่น ซูยองอู YoonKyungho HaYoung และ JeongJaekwang ค่ะ เพราะแบบนี้เลยค่ะ กะทิว่าจะขอนอกใจซีรีส์จีน แล้วก็ข้ามกำแพงเมืองจีนไปหาคุณหมอแพ็คคังฮยอกค่ะ ศัลยแพทย์อัจฉริยะ ผู้ช่ำชองและมีประสบการณ์ในสมรภูมิมานานปีกับเรื่องนี้ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เล่าถึงพระเอก คุณหมอแพ็คคังฮยอกค่ะ เป็นศัลยแพทย์อุบัติเหตุฉุกเฉินที่เก่งถึงขนาดได้รับฉายาว่าหัตถ์ของพระเจ้า เป็นไงคะ แค่ชื่อก็ดูเก่งแล้วใช่ไหมคะ กะทิจะบอกว่าในเว็บตูนนะคะ หมอแพ็คหล่อและเท่มากๆเลยค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นจากงบประมาณถึง 10,000 ล้านที่รัฐบาลเกาหลีลงทุนไปกับการตั้งศูนย์แพทย์อุบัติเหตุฉุกเฉินค่ะ อ๋อ กะทิลืมไป ขอบอกไว้อีกนิดนึงนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นค่ะ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือพาดพิงถึงองค์กรหรือบุคคลใดนะคะ เอาละมาต่อกันค่ะ ด้วยงบประมาณที่มหาศาลนี้นะคะทำให้ในที่ประชุมกระทรวงสาธารณสุขเกาหลี เรียกว่าประชุมเครียดเลยล่ะค่ะ ว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยที่ลงทุนไปกับการตั้งศูนย์แพทย์อุบัติเหตุฉุกเฉิน แต่ยังมีข่าวว่าไม่สามารถช่วยผู้ป่วยได้สักคน ตายไปทุกวัน พาดหัวข่าวกันแบบนี้เลยค่ะ รัฐบาลเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่า เดือดร้อนทำให้เหล่าบรรดาหมอๆทั้งหลายเลยต้องมาประชุมกัน เพื่อแก้ปัญหานี้ค่ะ เรื่องนี้ก็เลยมาตกที่เราต้องหาหมอเก่งๆมาดูแลศูนย์แพทย์นี้แล้วแหละ ก็เลยมาตกอยู่ที่คุณหมอแบ็คคังฮยอกค่ะ ที่เคยสังกัดอยู่ทีมซีเรีย องค์การแพทย์ไร้พรมแดน เป็นศัลยแพทย์ที่ได้รับการยอมรับว่าสามารถสมานแผลได้ทุกแผลในสงครามซีเรีย ซึ่งเขาคนนี้แหละค่ะ ที่รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข จะเชิญเขามาเป็นทีมแพทย์ฉุกเฉินที่มหาวิทยาลัยฮันกุก พอเริ่มงานวันแรกคุณหมอแบ็กก็มาแต่เช้าเลยค่ะ แล้วก็รู้เลยว่า ระบบการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินของเกาหลีแย่ขนาดไหนค่ะ เช่น เอาหมอประจำบ้านที่เชี่ยวชาญต่างๆ มาเวียนกันอยู่แผนกฉุกเฉินค่ะ แบบนี้เหมือนกับการโยนลูกระเบิดไปให้เวรของคนคนนั้นเลยล่ะค่ะ แล้วก็วิสัญญีที่ทำแบบส่งๆค่ะ หมอแบ็คของเราก็เลยต้องมาแก้ปัญหา เป็นปัญหาที่ใหญ่เลยล่ะค่ะ คือการตั้งทีมแพทย์ฉุกเฉินให้ได้ แค่ตอนต้นก็สนุกแล้วนะคะ พอเริ่มรับงานวันแรกที่โรงพยาบาลก็มีการจัดต้อนรับแบบเอิกกระเริกเลยล่ะค่ะ ส่วนพระเอกของเราก็ไม่ได้สนใจค่ะ หมอแบ็คก็ไปผ่าตัดอยู่ในห้องฉุกเฉินนู่นล่ะค่ะ เป็นยังไงคะ แค่ตอนแรกๆก็เริ่มฮากระจายเลยล่ะค่ะ เรามาร่วมลุ้นระทึกไปกับเส้นทางการสร้างศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินของคุณหมอแพ็คคังฮยอกกันค่ะ ว่าจะสำเร็จไหม แนวนี้แหละที่กะทิรอคอยใช่เลยค่ะ ความพิเศษของซีรีส์เรื่อง The Trauma Code ที่พวกเรารอคอยกันนี้นะคะ คาดหวังได้แน่นอนเลย นั่นก็คือ เรื่องนี้เนี่ยสร้างจากเว็บตูนชื่อดังที่ฮอตฮิตมาก แล้วก็มีแฟนคลับจำนวนมาก รับรองได้เลยค่ะว่าเนื้อหามีความสนุกเข้มข้นตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอนค่ะ ในส่วนของนักแสดงนำอย่างคุณจุงจีฮุน อย่างที่กะทิเล่าในตอนต้นว่า พระเอกของเราในเว็บตูนหล่อมากๆเลยค่ะ ดังนั้นในฉบับซีรีส์เขาต้องหล่อมากไม่แพ้กันเลยค่ะ แล้วก็ในฉากที่ต้องแสดงฝีมือทางการแพทย์นะคะ ที่สาวๆรอคอยก็คือหล่ออย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องดูเท่แล้วก็ดูฉลาดด้วยค่ะ เป็นไอดอลของเหล่าบรรดานักศึกษาแพทย์เลยค่ะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นฉากสมจริงค่ะ แน่นอนว่ากะทิชอบดูซีรีส์แนวการแพทย์ค่ะ แล้วก็ดูมาอย่างโชกโชนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ซีรีส์แนวการแพทย์ของประเทศเกาหลีนั้นไม่เคยทำให้เราผิดหวังค่ะ ได้ยินว่าซีรีส์เรื่องนี้ได้เชิญแพทย์และผู้เชี่ยวชาญมาช่วยให้คำแนะนำในการถ่ายทำทุกขั้นตอนด้วยค่ะ สมจริงแน่ๆค่ะ แล้วก็นอกจากฉากที่สมจริงโดยเฉพาะฉากที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่สงครามหรือสถานการณ์วิกฤตต่างๆนะคะ ยังจะถูกถ่ายทำในโลเคชั่นที่เหมือนจริงแล้วก็ซับซ้อนมากๆ จะทำให้เราดูซีรีส์เรื่องนี้อย่างสนุก แล้วก็ดูจนเพลินเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆเลยล่ะค่ะ อีกอย่างเราก็จะได้เห็นเคสทางการแพทย์ที่หลากหลายค่ะ พร้อมกับการพัฒนาของตัวละครเด็กๆให้เก่งขึ้นค่ะ คุณหมอแพ็คจะปั้นเด็กๆแบบไหนกันนะ เราไปตามดูกันค่ะ ใครที่ชอบซีรีส์แนวการแพทย์ที่เต็มไปด้วยความดราม่าอย่างเช่น Doctor Romantic อุ๊ย ตอนนี้มีหลายซีซั่นแล้วนะคะ ตามไปดูได้นะ หรือชอบความเข้มข้นแบบ Hospital Playlist ค่ะ เรื่องนี้มี 2 ซีซั่นค่ะ เรื่องนี้เหมาะกับเพื่อนๆแน่ๆค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนของ JuJihoon อยู่แล้วแล้วก็ เรื่องนี้ก็จะทำให้คุณหลงรักเขามากขึ้นไปอีกค่ะ หลายๆเท่าเลยแหละ วันนี้กะทิมาป้ายยาเรื่อง The Trauma Code เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาละเรามาเกาะขอบจอ Netflix วันที่ 24 มกราคมนี้เป็นเพื่อนกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปลักษณะนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของกะทิด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย